คนที่เคลมว่าตัวเองเป็นสาย Bimmer นะควรจะมี E30 ไว้ในสต็อกสักคันนะใครที่ หลงไหลใน performance ของ BMW นะครับเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างและการบังคับควบคุมเงี้ยนะแต่ว่าอยากได้ความใช้งานง่ายๆไปเรื่อยๆไม่ใช่สายซิ่งมากนะเกียร์ออโต้ E30 ไม่ไก่กา ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะมาขอเพื่อนๆคนละ1 subscribe เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารโฆษณาอีกครั้งนะครับกลุ่ม Facebook พวกเรามีแล้วนะตามรูปกดเข้ากลุ่มได้เลยเพจของพวกเรามีแล้วกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสาร Instagram ของพวกเราก็มีแล้วนะครับกดติดตามเพื่ออัปเดตสต็อกรถยนต์ ในคลิปนี้จะเป็นรายการรถยนต์ฝากขายของเพื่อนๆสมาชิกของเรานะซึ่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมันคือ BMW Series 3 ตัว 318i โฉม E30 นะซึ่งจะเป็นเครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้ก่อนอื่นขอบอกไว้ก่อนนะว่า E30 เนี่ยเราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะเพื่อนๆก็กดเข้าไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะว่ารถเนี่ยมันเป็นยังไงน่าเล่นไหมจุกจิกไหมซ่อมแพงหรือเปล่าความพิเศษของ E30 318i เกียร์ออโต้ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมันมีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยมันก็เป็นรถที่ค่อนข้างเดิมจัด clean จัดน่ารักนะครับมากับชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานอันนี้เขาเรียกว่าชุดแต่งกันชนใหญ่นะครับภาษาเทคนิคเขาเรียก Big Bumper แล้วก็จะมากับเลขเครื่องเลขตัวถังตรงกันด้วยนะครับซึ่งแปลว่าเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานแล้วก็2นะอันนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นรถที่ผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าของเขาก่อนนะเพื่อนๆก็ลองดูนะกันชนลักษณะนี้นะครับกันชนใหญ่เดิมๆจากโรงงาน Big Bumper นะครับก็จะเป็นคิ้วโครเมียมสลับกับสีดำนะก็ค่อนข้างเชยนะครับมันเป็นแฟชั่นของยุค 80 เลยนะครับอันนี้ตัวไฟหน้านะครับอันนี้ก็เริ่มมี ขุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับตามสไตล์รถใช้งานนะแต่ว่ายังไม่น่าเกลียดนะครับยังไม่มีร้าวหรือแตกลายงาอะไรเลยกันชนหน้าด้านล่างนะครับตรงแถบข้างล่างเนี่ยอันนี้ก็จะมีลิ้นหน้ามาให้ด้วยขนาด 1.5 เซนเดิมๆจากโรงงานนะครับอันนี้ก็สวยมากๆสภาพสีทั้งคันอันนี้ผมตีให้ประมาณ 97% นะครับคือแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะแต่ว่าอาจจะมีสีบางจุดที่เริ่มไม่สวยบ้างเล็กน้อยที่เกี่ยวกับด้านหน้าของคันนี้นะจากการตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็มีแค่เปลี่ยนหลอดไฟหรี่ด้านหน้าเฉยๆแค่นั้นซึ่งตรงนี้นะ BMW E30 นะครับมันก็จะค่อนข้างแห้งแล้วก็เรียบง่ายกว่าพวก e46 e39 หรือ BM ยุค 90 ปลายๆเยอะถ้าไฟหน้าหลอดขาดทำยังไงก็แค่เปลี่ยนไส้หลอดก็จบแล้วไม่เหมือนพวกยุค 90 ปลายๆที่ผมบอกนะบางทีอาจจะบัลลาดเสียหรือว่ากล่องไฟเสียเนี่ยนะซึ่งค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนี่ยจะแพงมากนะไอ้พวกนี้คือแห้งๆไม่มีอะไรมาดูที่ด้านข้างของคันนี้นะครับคันนี้ก็ผมคิดว่าทรงไม่น่าจะเดิมนะครับน่าจะเป็นการโหลดจัดทรงมาเล็กน้อยนะสปริงโหลดซึ่งก็โหลดจากโรงงานเนี่ยผมว่าไม่น่าถึง1นิ้วนะครับก็เป็นระดับที่กำลังสวยงามแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กลาย BBS ขอบ 15 นะครับจะเป็นยาง 195 55 15 ซึ่งจะแก้มเตี้ยกว่าสเปคโรงงานเล็กน้อยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้สเปคเท่าโรงงานเป๊ะๆเลยเนี่ยจะต้องเป็น 1956015 ซึ่งคันนี้จะเป็นยางใหม่ปี 22 นะเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปก็ใช้ได้อีกยาวๆที่เกี่ยวกับช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการตรวจสอบตามมาตรฐานของช่องเราแล้วไม่พบความผิดปกติใดๆนะครับเจ้าของเก่าสมาชิกที่ฝากขายคันนี้นะก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆนะครับยกตรวจสอบดูแล้วช่วงล่างคือสวยทุกจุดเลยนะเครื่องเกียร์เฟืองท้ายอะไรก็แห้งด้วยนะครับไม่มีรั่วซึมเพลากลางอะไรคือดีหมดมาดูประตูทีละฝั่งทีละบานนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับประตูเปิดปิดง่ายไม่มีตกนะแต่ว่า E30 ตัวซีดานนะครับประตูมันจะไม่ค่อยตกอยู่แล้วไม่เหมือนตัวคูเป้นะประตูเขาจะยาวนิดนึงนะครับมันจะชอบมีอาการปิดยากเพราะอายุมันเก่าแล้ว คันนี้ยางขอบสักหลาดต่างๆครับอยู่ในสภาพสวยมากนะยางขอบนอกยังสวยส่วนขอบในเริ่มมีฉีกขาดบ้างตามอายุ นะเพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสเนี่ยนะเอาไปเปลี่ยนได้นะครับยางขอบ4เส้นทุกบานเลยนะครับรวมกันเนี่ยก็ไม่ถึง 2,000 บาทนะรวมค่าแรงด้วยก็ 2,000 กว่าเท่านั้นเองนะหรือไม่ก็ลองต่อรองกับคนขายดูนะครับเผื่อเขาจะทำให้ด้านท้ายก็เหมือนกันนะครับด้านท้ายเนี่ยเปิดปิดง่ายนะยางขอบนอก ขอบในสวยหมดเลยอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะมันเป็นเรื่องทั่วๆไปของรถยุค 90 นะครับยางขอบประตูคนขับเนี่ยมักจะไปก่อนเสมอนะแต่ว่า3บานที่เหลือเนี่ยมันมักจะสวยในลักษณะนี้เลยนะครับในพวกแผงสักหลาดอะไรพวกนี้คือสวยหมด ด้านท้ายนะของ E30 ชุดแต่ง Big Bumper ก็มาลักษณะนี้เลยนะครับเฉิมและเชยมากตามสไตล์แฟชั่นยุค 80 นะตัวกันชนด้านหลังนะครับขนาดใหญ่มาก ไฟท้ายของคันนี้นะสวยมากเลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับอันนี้เชื่อว่าน่าจะผ่านการเบิกใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาดูห้องฝาท้ายกัน มาเริ่มจากถาดอะไหล่เครื่องมือนะครับ อันนี้ไม่อยู่แล้วนะ เพื่อนๆคนไหนที่ซีเรียสเนี่ยนะไปหามือสองใส่ได้นะครับ ชุดหนึ่งเล่นกัน 2-3 พันบาทมาพร้อมเครื่องมือทุกชิ้นเลยยางขอบฝาท้ายนะครับ สวยมาก น่าจะผ่านการเบิกใหม่มาบ้างแล้ว นะครับ แล้วก็เนี่ยพวกห้องสัมภาระต่างๆนะของคันนี้อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ แม่แรงเดิมๆนะแล้วก็สายลากจูงอยู่ครบหมดเลย นะครับ พวกพรมสักหลาดต่างๆนะอยู่ในสภาพสวย นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ นะคันนี้ดูแล้วน่าจะไม่จอดตากแดดนะครับ เจ้าของดูแลรักษาค่อนข้างดี มาดูที่สภาพห้องเครื่องของคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ย e30 318i ปี 91 เนี่ย มันก็จะมากับเครื่องยนต์รหัส M40 ขนาด 1.8 ลิตรนะ แรงม้าน่าจะอยู่ประมาณ 115 ตัวมั้งนะครับจับเกียร์ออโต้ 4 สปีดนะคันนี้ ซึ่ง e30 เนี่ย อันนี้ผมก็พูดอีกครั้งก็ได้นะ เพื่อนๆที่คิดจะเล่น e30 ถ้าเกิดคุณจะเน้นโมเดลที่สามารถใช้งานได้จริงดูแลง่ายนะครับอะไรหาไม่ยากเนี่ย พยายามเล่นคันที่เป็นเครื่อง M40 ขึ้นมาแล้ว บางคนเนี่ยจะจับวาง M42 M43 M44 ของรุ่นใหม่ อันนี้ก็ยิ่งดี ที่เกี่ยวกับห้องเครื่องของคันนี้นะ จากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของช่องเราแล้วนะ เราทำอะไรบ้าง นะครับอันแรกเลยเนี่ยจะเปลี่ยนสายพานราวลิ้น ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้ไว้นะ เคยพูดไว้ในหลายคลิปแล้วของ e30 นะครับ e30 ที่เป็นเครื่อง M40 เดิมๆ จุดอ่อนประจำรุ่นของเขาเนี่ยก็คือสายพานราวลิ้นจะชอบขาดทุก 2-3 หมื่นโล นะครับ แล้วเวลามันจะขาดเนี่ยมันก็ไม่มีอาการแจ้งเอานะ มันขาดเลยเพื่อนๆก็กินข้าวลิงเรียบร้อยนะครับ คันนี้จัดการเปลี่ยนเรียบร้อย มีย้ำท่อออยเกียร์ใหม่นะครับ มันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วจัดการซ่อมเรียบร้อย มีการซ่อมสายไฟมอเตอร์ฉีดน้ำกระจกนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ และอีกอาการหนึ่งที่เราพบเจอนะครับ ก็คือรอบเครื่องมันจะหอบมันจะสั่นค่อนข้างแรงเวลาเราเดินเบาหรือว่าจอดเกียร์ว่าง ซึ่งตรงนี้เกิดจาก Air Flow มันไม่ดีแล้วนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย มาดูสภาพห้องเครื่องของคันนี้นะครับ ก็นี้เป็นแผ่นปิดกันความร้อนเนาะก็ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยสภาพห้องเครื่องของคันนี้นะ คือบอกเลยว่าเจ้าของปัจจุบันนะครับดูแลรักษาดีมากๆนะส่งตรวจสอบดูแล้วนะครับ เครื่องแห้งจัดเดิมจัด นะคือทุกอนูเลยนะครับ หัวฉีดหัวเทียนอะไรพวกนี้คือใสหมดเลย สายพานหน้าเครื่องนะครับพัดลมฟรีปั๊มหรือระบบหล่อเย็นของคันนี้นะ อันนี้สำคัญมากๆระบบ coolant คันนี้สมบูรณ์มากๆ ไม่มีรั่วซึมนะครับ น้ำไม่มีหายก็เลยไม่ได้ทำอะไร แต่อีกหนึ่งตำหนิที่เราจะต้องแจ้งเพื่อนตรงๆนะก็คือคันนี้นะครับ จากการตรวจสอบดูแล้วนะคันนี้น่าจะมีโดนชนด้านหน้าขวามานะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งเพื่อนๆตรงๆนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่เป็นสายเนี้ยบนะ body ต้องไม่มีโดนอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามานะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ e30 เดิมๆนะครับ สภาพดีเอาไว้ใช้งานได้จริงสักคันหนึ่งนะ คันนี้คุณควรพิจารณาอย่างยิ่งนะครับ เพราะเจ้าของปัจจุบันเนี่ยดูแลรักษามาเป็นอย่างดีดีมากๆเลย คันนี้ผ่านมาตรฐานช่องเราแบบง่ายๆ มาดูสภาพภายในของคันนี้นะครับ คันนี้บอกเลยว่า สวยมากๆนะ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังด้วยนะ นี่เจ้าของคือแทบไม่มีจอตากแดดนะคอนโซลไม่พบรอยร้าวแม้แต่1จุด นะครับซึ่งหายากนะ e30 สภาพนี้นะครับพวงมาลัยสวยมาก คือไม่มีถลอกไม่มีฉีกขาดเลย นะครับแต่อาจจะเริ่มมีริ้วรอยแบบจากการจับบ่อยๆนะผิวมันจะเริ่มสึกนิดนึงนะครับซึ่งธรรมดามากๆเรือนไมล์นะครับอยู่ในสภาพสวยใช้งานได้จริงทุกจุดอันนี้วิทยุบลาฟุ้งเดิมๆจากโรงงานติดรถเลยนะครับใช้งานได้หรือเปล่านี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน นาฬิกายังอยู่เดิมๆนะครับแล้วก็แผงเกียร์เนี่ยเรียบร้อยสวยงามมากสภาพเบาะของคันนี้นะก็ถือว่าสวยมากมากแบบถึงมากที่สุดนะครับเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยนะไม่มีฉีกขาดเลยอันนี้ผมดูแล้วน่าจะผ่านการหุ้มมาใหม่แล้วและเป็นการหุ้มอย่างดีนะไม่ใช่แบบไปร้านหุ้มอะไรก็ไม่รู้นะนี่น่าจะเป็นหนังตรงรุ่นเลยสวยมากๆแล้วสิ่งที่เป็นความเด็ดของคันนี้นะที่ผมจะบอกเพื่อนๆก็คือกระจก ในกระจกทั้ง4บานเป็นกระจกแบบเปิดมือนะครับเป็นมือหมุนหมดปัญหาเรื่องมอเตอร์เสียน่ารำคาญมอเตอร์กระจกเนี่ยนะชอบมีปัญหากันโดยเฉพาะด้านหลังนะครับที่เราไม่ค่อยได้เปิดกันคันนี้จบทุกปัญหาเลยนะครับใช้ระบบมือหมุนส่วนช่องเก็บเทปเดิมๆ6แผ่นนะครับอยู่ครบแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกตัวนะเดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับพวก เก๊ะเก็บของนะก็ยังสวยอยู่เหมือนกันโดยรวมนะครับห้องโดยสารของคันนี้คือเกินผ่านมากๆนะครับคันนี้สวยเลยห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็ถือว่าสวยมากๆไม่แพ้ด้านหน้าเลยเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับที่ยังนุ่มยังสวยอยู่นะครับตำหนิข้อบกพร่องที่ผมจะเจอเนี่ยก็มีแค่จุดเดียวเท่านั้นจริงๆก็คือเบาะตรงนั้นนะมันมีขาดเล็กน้อย1จุด นะเพื่อนๆรับได้หรือเปล่านะอันนี้เอาไปซ่อมได้ไม่แพงไฟในห้องโดยสารนะยังติดอยู่นะครับส่วนพวกเพดาน ข้างบนตรงนี้นะเอาไปสปาสักรอบหนึ่งก็จะสวยเลยโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะห้องโดยสารทั้งคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง นะอันนี้ผมตีให้ประมาณ 98% นะครับก็ไม่รู้จะติอะไรจริงๆคันนี้ที่เกี่ยวกับห้องโดยสารนะครับจากการตรวจสอบตามมาตรฐานของช่องเราเนี่ยนะมันก็จะมีแค่มอเตอร์กรอนประตูหลังซ้ายเท่านั้นนะที่ว่ามันเสีย นะครับเกี่ยวกับระบบ central lock ซึ่งตอนนี้ทำงานปกติจัดการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว อันนี้มาดูการขี่คันนี้นิดนึงนะ คันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับจอดหลายวันก็ยังชึ่งเดียวระบบจ่ายน้ำมันระบบไฟฟ้าอะไรคือดีมากคันนี้แอร์หนาวมาก นะครับแล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่า คันนี้นะมันเป็นคันแรกในชีวิตผมเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้ขับ e30 เกียร์ออโต้เห็นผมผ่าน BMW มาอย่างโชคโชนขนาดนี้นะครับผมไม่เคยขับ e30 เกียร์ออโต้นะ ผมคิดว่ามันจะต้องแย่มากๆแน่เลยมันจะต้องไก่กาแน่เลยเพราะว่าเกียร์ออโต้ยุค 90 แถมมาจับกับเครื่อง M40 แสนโบราณอีกนะครับมันจะต้องแย่ แต่พอได้มาขับคันจริงแล้วเฮ้ยมันก็ไม่ได้ไก่กานะ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับมัน เป็นรถใช้งาน daily use ได้แบบโอเคเลยอ่ะ นะใครที่ หลงไหลใน performance ของ BMW นะครับเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างและการบังคับควบคุมเงี้ยนะแต่ว่าอยากได้ความใช้งานง่ายๆไปเรื่อยๆไม่ใช่สายซิ่งมากนะเกียร์ออโต้ e30 ไม่ไก่กา นะครับตอบโจทย์คุณเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเกียร์มันเสียยกลูกเนี่ยนะลูกหนึ่งก็แค่10,000 20,000เองมั้งไม่แพง นะแต่ประเด็นคือมันเสียยากด้วยนะครับเพราะเกียร์ของรุ่นเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องทั้งเกียร์เนี่ยมีความทนทานสูงมากที่ผมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนฝากขาย นะเจ้าของของคันนี้เลยนะครับก็ มีความตั้งใจมากนะครับที่จะให้รถผ่านมาตรฐานช่องเราให้ได้เพื่อที่จะขายผ่านช่องเราให้เพื่อนๆสมาชิกที่สนใจ นะซึ่งแน่นอนเงื่อนไขของผมเนี่ยรถของคุณนะครับไม่ว่าจะมาจากไหนยังไงก็ตามนะก็ต้องผ่านการตรวจแล้วก็ส่งซ่อม QC ให้เรียบร้อยถ้าเช็คออกมาแล้วไม่ซ่อมนะครับเราก็ไม่ให้ขายนะคือเราจะไม่มีนโยบายขายตามสภาพนะครับอันนี้เจ้าของก็บอกสู้ตายเอาเลยพี่เอาเลยช่างว่าไงผมว่างั้น นะเช็คบิลออกมาก็ตามเท่าที่เห็นนะคันนี้ก็ผ่านมาตรฐานช่องเราแบบง่ายๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีของรถฝากขายนะเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะที่จะฝากช่องเราขายรถเนี่ยนะเราก็ขอประมาณนี้เลยนะครับรถของคุณเนี่ยจะต้องผ่านการซ่อมบำรุงให้ perfect ให้สามารถใช้งานได้จริงแบบนี้นะขายตามสภาพเนี่ยเราไม่รับทุกกรณีนะ
สรุปนะ BMW Series 3 e30 คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วนะซึ่งตรงนี้ผมก็ขอแนะนำอีกครั้งนะเพื่อนๆที่กำลังศึกษา BMW นะตั้งแต่มือกลางจนถึงมือเก่านะหรือว่าคนที่เคลมว่าตัวเองเป็นสาย Bimmer นะควรจะมี e30 ไว้ในสต็อกสักคัน จะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย นะซึ่ง e30 เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับสนุกอย่างไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้สาวก e30 จะเข้าใจเป็นอย่างดีสำหรับ BMW Series 3 e30 318i เกียร์ออโต้ปี 91 ชุดแต่ง Big Bumper เดิมๆจากโรงงานคันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเอาไปเลย 170,000 บาทซึ่งคันนี้เราค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพแน่นอนเพราะผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วคุ้มค่าหรือไม่เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแต่สำหรับผมนะคุ้มค่าตั้งแต่เลขทะเบียนแล้ว